กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการบล็อกข้อความ sms นะคะ บน iPhone หรือระบบ iOS นั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ มิจฉาชีพเยอะและหลายคนอาจจะได้รับข้อความนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันดูดวง หรือแม้กระทั่งข้อความหลอกนะคะ ว่าเราได้รับรางวัลอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ถ้าเผลอกดเข้าไปนะคะ เราก็อาจจะเสียเงินได้นะคะ วันนี้พี่มีวิธีการบล็อกข้อความเหล่านั้นมาฝากค่ะ วิธีบล็อกข้อความ sms บน iPhone หรือระบบ iOS นะคะ ให้เรากดไปที่ข้อความนั้นค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราจิ้มไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ลูกศรชี้ จะเข้ามาที่หน้าข้อมูลของคนที่ส่งข้อความหาเรานะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าข้อความส่งจากเมลนะคะ ให้เรากดไปตรงข้อมูลค่ะ จากนั้นให้เลือกกดปิดกั้นสายผู้โทรนี้นะคะ กดตรงที่วงกลมสีแดงให้ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดย้อนกลับค่ะ ตรงลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบล็อกข้อความ sms บน iPhone หรือระบบ iOS นะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อบล็อกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดลบข้อความเหล่านั้นทิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่เผลอกดเข้าไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ